ครับผม สวัสดีครับผม คลิปนี้เฮาก็พบพ้อกันอีกครั้งครับผมเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ฟาร์มปลาครับเนาะ ฟาร์มปลาสังเวียนทวีจันทร์นี่แหละครับผม สังเวียนฟาร์มครับผมเนาะ ก็เฮามาเบิ่งนี่ครับผมเนาะ การให้อาหารครับเนาะ อันนี้ก็หน้าหนาวครับ หน้าหนาว อุณหภูมิก็ต่ำเติบอยู่ครับผมเนาะ ประมาณ 21 องศา 19 21 ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ ก็อุณหภูมิในน้ำก็สิต่ำอยู่ครับผมเนาะ เฮาก็เบิ่งว่าให้อากาศอุณหภูมิมันได้อยู่น้ำนี่ อุณหภูมิน้ำนี่ให้มันบ่ต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียสครับ ขึ้นมาก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่เฮาก็สิให้อาหารครับเนาะ อาหารปลาครับ ให้อาหารปลาครับผมเนาะ ก็อันนี้น้ำบ่หลายครับ มันก็เลยเย็น อุณหภูมิเย็น คันเฮาเนี่ยให้น้ำหลายนี่ อุณหภูมิมันสิเย็นครับผมเนาะ แล้วก็มันสิได้รับแสงแดด คันบ่มีผ้าสแลม คันมีผ้าสแลมหรือหลังคานี่ อากาศมันเกิดสินานร้อนนานอุ่นเนาะครับผมเนาะ อันนี้ก็หน้าหนาวครับผมเนาะ ก็เปิดหลังคาไว้ ก็บ่มีหลังคาครับผมเนาะ เฮาก็เอาให้อาหารปลาครับ ช่วงนี้แหละ 4 โมงครับผมเนาะ 4 โมง 4 โมงยังบ่ถึง 6 โมงครับเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะ เฮาก็สิให้อาหารปลา มาเบิ่งครับผมเนาะ มื้อนี้ให้ แต่ละมื้อสิให้คาบเดียวครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันสิจำศีลครับผมเนาะ คล้ายๆจำศีล มันสิบ่ออกกำลังหลาย มันก็สิบ่ โปรตีน อันนี้แบบอัตราการแลกเนื้อโปรตีนมันก็สิอยู่ในหั้นหลายเติบอยู่ครับผมเนาะ มันก็สิบ่เผาผลาญหลายครับผมเนาะ เฮามาเบิ่งครับผมเนาะ ครับผม ประมาณนี้แหละครับผม นี่ อันนี้ปลาไซส์เล็กครับผม ในปลาไซส์เล็ก ปลาไซส์เล็กครับผมนะ ไซส์นิ้วครับผมเนาะ ไซส์นิ้วครับ 2 นิ้ว 3 นิ้ว ถึง 4 นิ้วนี่แหละครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผมเนาะ ประมาณนี้ครับผม ในบ่อนี้ครับผม บ่อนี้ก็มีอยู่ 3,000 ตัวครับเนาะ บ่อนี้มี 3,000 ตัวครับเนาะ เพราะว่ารับซื้อมา เอาซื้อมาใส่ ทำไซส์ 1 บาทครับผมเนาะ กะหนึ่งตัวนี่ก็บาทหนึ่งครับผมเนาะ กะ 3,000 บาทครับผมเนาะ อันนี้ก็มีนี่ครับผมเนาะ บ่อเฮาก็มีห้าบ่อ คันเฮาก็สิแยกออกมา คัน 3,000 ตัวเฮาก็สิแยกกระจายออกมา บ่อละ 700-800 นี่แหละครับผมเนาะ ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ 700-800 ครับผมเนาะ ก็บ่หลายครับผม มันเหลืออยู่นั่นก็เพราะว่ามีไซส์บักขามแหน่ มีปลานี่แหน่ มันหลายแบบครับผมเนาะ เฮาก็แยกออกมาแต่ละไซส์ครับเนาะ เฮาสิบ่ใช้ระบบไบโอฟลอกครับผม รูปแบบนี้เฮาสิบ่ใช้ระบบไบโอฟลอก เฮาสิใช้แบบเลี้ยงแบบธรรมชาติ แบบปล่อยครับ น้ำปล่อย เพราะว่าเฮามีที่รองรับน้ำอยู่ครับผมเนาะ อยู่ฝั่งทางนี้ก็มีครับเนาะ ฝั่งทางพุ้นก็มีครับเนาะ เพิ่นก็สิใส่น้ำ ต้องการใส่น้ำ เฮาก็สิกระจายน้ำออกครับผมเนาะ เฮาก็สิได้ปล่อยเปลี่ยนน้ำบ่อยอยู่จักหน่อยครับผมบ่ ถ้าบ่ได้ใช้ระบบไบโอฟลอกครับ ประมาณจัก 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่แหละครับผมเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้ใช้น้ำหลายครับผมเนาะ คันระบบในไบโอฟลอกนี่ใช้น้ำหลาย ก็เดือนหนึ่งก็เกือบคล้ายๆกันครับผมเนาะ คล้ายๆกัน เพียงแค่ว่าเฮาบริหารจัดการดูซื่อๆครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ อยู่ฟาร์มของเฮาครับผมเนาะ ฟาร์มสังเวียนฟาร์มปลาครับผมเนาะ ก็ปลานิลหมันครับผม นี่ก็บ่อปลานิลหมัน เฮามาเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับผมเนาะ มาเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง อันนี้บ่อที่สอง บ่อที่สอง อันนี้บ่อแรกครับผมเนาะ บ่อแรกก็โดนแล้วครับผมเนาะ อันนี้ก็ไซส์ ไซส์ส่ำฝ่ามือครับผม อยู่นี่ก็สิ 400 ตัวครับเนาะ อยู่นี่ 400 ตัวครับเนาะ เฮาก็เลี้ยงอยู่อัตราบ่หนาแน่นปานใด เพราะว่าให้มันเจริญเติบโตเร็วครับผมเนาะ ปลาช่วงหน้าหนาวนี่มันเจริญเติบโตนี่ช้าครับผมเนาะ เพราะว่าอาหารการกินมันกินน้อย มันกินน้อยครับผมเนาะ มันบ่ค่อยกินอาหาร แล้วก็เลือกอาหารการกินนี่ครับผมเนาะ แล้วก็มันก็เป็นอีกฤดูหนึ่งเขาเรียกว่าปลารักษายาก เพราะว่าปลามันสิเป็น คันปลาเกล็ดหลุดนี่ปลามันสิบาดเลยครับเนาะ ปลาสิเป็นบาดสิเป็นแผล เฮาก็ต้องรักษาเอามาใส่คือยารักษา ยาเหลืองไอดินครับผมเนาะ แล้วก็ใส่เกลือแหน่จักหน่อย เฮาก็เปลืองงบประมาณไปอีกจักหน่อยหนึ่งครับผมเนาะ กะนี่ก็การบริหารจัดการครับผมเนาะ กะนี่ก็สิได้เปลี่ยนน้ำอยู่ครับ จักหน่อยอยู่ครับผมเนาะ อีกประมาณ 4-5 มื้อครับผมเนาะ ก็ได้เปลี่ยนอยู่ครับผม บ่อนี่ก็ได้เปลี่ยนครับผมเนาะ อันนี้ครับผม เฮาก็มีบ่อใหญ่อยู่ ปลาไปอยู่ทางพุ้นครับผมเนาะ มีไซส์ 1 โล แล้วก็ 7 8 9 ขีดนี่แหละครับผมเนาะ ก็ราคาก็ต่างกันครับเนาะ ครับผม คลิปนี้สังเวียนฟาร์มก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมเนาะ ก็ลาไปก่อนครับผม ก็ฝากกดติดตามกดแชร์แหน่ครับผมเนาะ ขอบคุณครับผม